เคยดูหนังนิชาวอ่ะ
ฮะ
เอาวิขึ้นไปบนต้นไม้มาไหน
เหรอพี่
นะ
อะไรก่อน
เคยดูหนังไอ้นิชาวอ่ะ ที่มาเอาอย่างนั้นแลกวีขึ้นต้นไม้น่ะ
ใครทำได้หนึ่ง
เอาไม้ไหนไม้ก็ไม้ใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะกัน
พูดก็ พอยัง
โอ้มาหานั่นประเด็นเนี่ย รีบถอยไปหน่อยได้ป่ะ
พอได้ตีละ ว่ากัน
หานะ มานี่
อะไรยัง
หาละ เอาออกนะเขาเรียกออกหน่อย เห็นได้หนึ่ง พอ
แล้วได้ลบเลยบอก
เออเนาะ
พี่นัท ว่าฝั่งผู้มาได้กะ
มา
ก็ได้ครับเรื่องอะไร
เห็นได้
ถอยไปถอยมาเลย ท่านมิ้วมานี่เลิกดิ ถ่ายไปถ่ายมามันเลิกมือถือ
โทรศัพท์ตกเลยอ่ะ
เออ คือตกที่ดีมดอ่ะไม่ว่า มันถึงกับว่าคุณอ่ะ
มันยาวกี่เมตรอ่ะ เฮ้ย ไปเล่นน้ำดูกันด้วยดู
ถึงนี้ก็หา
อย่าลงเล่นน้ำเด้อน้ำลึกนะ
เอ๊ะบอกหูมันยังกี่เมตรอ่ะพอแล้วครับแลกมาตะข้ามครับ
คนไหนอ่ะ
คุณรีดูแล้วมันเอาออกมาได้อยู่ก่อน
ได้อยู่
เอาต้นนี้บ่
มันได้ปะ น้อยละไปกัน
ได้อยู่ก่อน
ได้อยู่ครับ
ดูดีๆนะ
แล้วเรา รถโรงเรียน
ได้ก่อน
ติดตั้งไอ้สลิงด้วย
จะเป็นละ
มีหน้าก่อน ถ้าบ่ได้เอามาหัวมาพายได้บอกคุณลี่
ได้ป่ะแค่สีดำสีบอล
มานั่นหนึ่ง เดี๋ยวลองเอา ตึงมดในบ่อเนาะ เอาที่กาวนะครับ
ที่กาวมัน
ได้ป่ะฮะ หน่อยเดียว
ครับ
ได้อยู่ก็
ได้ในต้นเพชรกัน
เอ๊ะแต่ปุ้นมันจะหน้ามันจะขึ้นไปตะปุ้นกันมันต้องมาเฉียงเพครับ ได้ครับ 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 มาครับมา เอานี่เดี๋ยวปอเอาไม้นี่ครับ
ไหน
เอาไม้นี่ครับเอาไม้นี่อันนึงครับเนี่ยเอามาผมเนี่ย
เรามาถุงแล้วกันอ่ะ
เอา กองเลยครับนี่
ติดเนี่ยกันติดนี่หมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดึงมาเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาครับ เอา
ถึงเลย
ถึง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เอา ยกขึ้นหน่อยครับยกขึ้นหน่อย โอเค
ลองดู ได้นี่
มาได้ครับได้กระต่อป่ะน่ะต่อใหญ่
ต่อเขาปุ๊บแล้วหน้ามันจะขึ้นไปทุกคนต้องเอาเฉียงครับ คุณเรียกเดี๋ยวผมก้นขึ้นมาเดี๋ยวผมก้นขึ้นมา ไอ้สบายครับนี้ครับ มาได้คุณเรียกมาได้
ถึงไหม
มาบ่ได้กันหานั่นน่ะ
อ๋อฮือหน้ามันขึ้นมาก่อนได้อยู่
แน่มาขึ้นก่อน
ฮือหน้ามันขึ้น
คุณลี่ขายหน่อยคุณลี่ ขาย
ใครพ้นหรอก
เฮ้ยนักกีฬาเทวะ
ฮะ อยู่ไหน
ที่มาดูคุยอ่ะ ต้นใหญ่ๆนี่ออก
เอาไปห่วงนี่บ่ไม่พายนี่ไปหรอ
อายะ
นี่ดูสาย ดู สายมันอยู่ในล่อสายน่ะสายน่ะ
เอาไปเอา โอเคคุณลี่หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆมาเข้าแล้วคุณลี่ เอา หมุนเลยหมุนเลย
เข้าครับเข้า ครับผม
เอาต้นนี้ก็ได้ครับ
ต้นไหนเนี่ย
คุณลี่เปาคุณลี่คุณลี่ เอาต้นนี้บอเนี่ย
ต้นไหน
ต้นใหญ่ๆนี่ครับ
มันถูกหรอวะ
เอาเพศเลยบอกคุณลี่ ต้นนี้ได้อยู่กันเนี่ยเกามันเนี่ย คุณลี่ปล่อยมาแฮมนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ มาถึงแล้วต้นนี้บอกเนี่ยเกาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอาใหญ่กันนะ
กับท้องหัวกันเนี่ย
ขึ้นไปเลย
เอา
เฮ้ย
เอาเลย เลยเลยเลย คุณเล่คือรถซื่อๆคือรถซื่อๆแฮมแฮมแฮม คือรถแฮมคือรถแฮมคือรถแฮม คือรถตะเพนะ คุณเล่เอารถซื่อๆเอารถซื่อๆเอารถซื่อๆเดี๋ยวก่อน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  เอาเลยเลย
ก่อน
คุณเล่เอารถซื่อๆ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  เดี๋ยวก่อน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  มาเอารถซื้อห้าม มาเลยมาเลย มาเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนนะ
ได้แล้วกันเปลี่ยนต้นแล้ว
ปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวก่อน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  มีครับเจาะมีครับ มีนะมีข้างๆประตูนี่ครับเนี่ยเดี๋ยว เอาเก่าๆเนอะ <laughs>
เดี๋ยวรถทางนี้เกียร์ครับก่อน
ติดมันติดมันติดมันนะติดมัน เจาะมีนี่ครับมีข้างนี่นะครับนะครับ แม่นแล้วครับ เอาออกหน่อยครับ
ฟังปุ๊บไป
เปิดถ้าแต่ว่าห้องเก่านี่ละ
ไปห้องเก่าแล้วดึงกันนี้เอาเนาะ
เอ๊ะมันต้องเลขส่งมาตึกที่เก่าเนี่ยกองยังเก่าเนี่ยคุณลี่กองยังเก่าเลขส่งเดี๋ยว
ปุ๊บ
เดี๋ยว
เป็นทาง เอาเนาะ
เอาตามๆไปเด้อ เดี๋ยวก่อนคุณลี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเนาะ
เอาเราซื่อเราซื่อเราซื่อ เดี๋ยวก่อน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  มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย เดี๋ยวก่อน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  ไม่ใช่จะคืนวีไม่พักเพลนะเดี๋ยวแกบอกออกนะ
ได้ยัง
มา มา เลยมาเลย เดี๋ยวก่อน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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แต่ว่ามันได้มันต้องไปเลย
เห็นว่าหนึ่งหนึ่ง ไปเลยไปเลยไปเลยเอาตัวบุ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 ตัว
กูจะครับขึ้นมาก่อน
เฮ้ยนี่จัดการฮะ ค่อยๆวิ่งขึ้นไป
แล้วเดี๋ยวผมจะมาจอดนี่แล้วค่อยดึงออกกูเนาะ
แล้วมันบาดมือเนอะแต่กี้แบบผมกำละ
ที่พ้นล็อกเลยก็ได้ดึงเลยอ่ะ
บ่ขึ้นแต่ได้ครับเอาขึ้นแต่ปุ่นเนี่ย แต่อย่าเอาใส่ต้นนะครับ
เราถึงแล้วครับเราได้แล้วครับ
แต่ถ้าขึ้นทางนี้ไปเนี่ยที่เดียวที่นี่ไหนฮะ
ที่นี่เนาะ
เขาแปลงตั้งรอดอีกก็หา
ถ้าไปพูดนี่ สองสี่
บ่อป่าตีหนึ่ง
บอกแปดที่หนึ่งแล้วก็ลุก
เปิดเลิกนะ
ว่าไปเซอร์เวย์มาแล้ววันนั้น ว่าถ้าติดตั้งแต่4 โมงอะฮะจอดมาเนี่ย ติ๊กแอลเงียน แม่อ้อมกัน7 โมงเช้า แถวบ้านมา40 50 โมงด้วยกัน กว่าจะได้แข่ง
เอารถหูเพบอกครับรถหูเพบอกเดี๋ยวหัวพังหมดแล้วก่ะรถหูเพอะ
ต้องไก่คุณเลยแล้วแก้เนี่ย
รถหูเพบอก เดี๋ยวกลัวหัวเขาจะไปนะรถหูเพบอก นี่รถหัวนี่ครับนี่รถหัวนี่รถหูนี่บอกนี่ซื้อดิผมขึ้นไป
โอเคนี่เหรอ
วุบ
เอาทำไมเนี่ย
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวใจเย็นกันโอ้
ถ่ายวิดีโอหรือยัง
โอ้
ท่านผู้ชมโกโปรทำงานหรือยัง
ทำงานนานแล้วนะมา มา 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 เรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งส่งเลยผมอยู่ตรงเพเอาเลย มาเลย ออกคนนี้บอกกันบอกกัน บอกกัน
แน่แน่นะแน่แน่นะ แน่แน่นะไล่หมดไล่
ปล่อยมาเลยครับ คุณลี่คุณลี่ ปล่อยมาเลยครับ เอาคุณลี่มาคุณลี่เร่งมาละคุณลี่เร่งเลย เอา ไปไหน โอเคโอเคโอเค ได้กะได้กะ เอามา